กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าการอัปเดตในครั้งนี้ถูกใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่อีเวนต์แล้วๆมานะครับผมเป็นอีเวนต์ดองเพชรนะครับผมเราจะมาละลายเพชรในอีเวนต์นี้นี่แหละครับและอีเวนต์ในครั้งนี้มันเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมจี้เครื่องรางมาใหม่เดี๋ยวค่อยดูครับดูจี้เครื่องรางที่กลับมากันก่อนนะครับผมนี่ครับชิ้นนี้เลยครับชิ้น main หลักก็ว่าได้นะครับผมชิ้นนี้นะครับผมปืนหมัดเพชรนั่นเองนะครับใครหลายๆคนต้องมีติดตัวไว้นะครับผมในยุคนี้นะเพราะว่าคีมุนมันระบาดมากนะครับผมเอาไว้ป้องกันคีมุนนะครับชิ้นนี้แล้วก็ป้องกันสาบต่างๆด้วยนะแล้วก็ชิ้นรองลงมานะครับหลุมดำย้าย dimension นะครับผมเปอร์เซ็นต์มัน 50% เลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็หาจับจองเป็นเจ้าของไว้จะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะได้ใช้มันนะครับแล้วก็ชิ้นที่กลับมาชิ้นสุดท้ายนะครับผมแพ็กสวิต double wing นะครับชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นสาย victory นะครับผมเอาไว้สำหรับพิว Dark Seed แล้วก็ไดลิทเทือกๆนี้นะและจี้เครื่องราง dark มาใหม่นะครับผมมาด้วยกัน5ชิ้นเลยนะชิ้นแรกนะครับบอร์ดทาสีกำแพงเหล็กนะครับผมป้องกันการทาสีและป้องกันการจับนะครับผมสำหรับชิ้นนี้แล้วก็ปืนกักขังหลุมดำนะครับผมและก็เรือ drop อวกาศนะไอเรือ drop ชิ้นนี้มันไม่ใช่เวอร์ชั่นสร้าง land นะครับผมอันนี้มันเป็นตก landmark และห่อเหินนะครับผมสำหรับชิ้นนี้แล้วก็โดนนินจานะครับผม dark โดนนินจานะชิ้นสุดท้ายเป็นรองเท้า drop ทาสีนะครับเราต้องตามหา A บวกทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมแล้วก็ A 3ชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะไปแลก S พลังมืดนะและต้องใช้ S พลังมืดถึง4ชิ้นนะครับผมเพื่อที่จะไปแลกไอเทมที่เราอยากได้นะครับผมแล้วก็กล่องของขวัญจี้เครื่องรางในเวอร์ชัน dark นะครับผมมันต้องเป็นจี้เครื่องราง dark ในเวอร์ชันใหม่นะครับผมจี้เครื่องราง dark พวกนี้นะถึงจะรับกล่องพวกนี้ได้นะครับผมโอ้โห กล่องในนี้ก็มีของดีอยู่นะ100เพชรแล้วก็800หินเพชรเนี่ยครับ ก็ดีอยู่นะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นอีเวนต์เล่นพิเศษนะครับผมเราเล่นทุกๆ2ครั้งแล้วก็7ครั้งนะครับผมมันจะได้จี้เครื่องรางอันนี้มานะแล้วก็เอามาแลกของนะครับอุ้ยในกล่องมีแต่ของดีๆนะ paint board นี่อยากได้มากเลยนะครับผม ในกล่องนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะแล้วก็อันนี้พุดดิ้งแล้วก็เล่นธรรมดานะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับพวกนี้ส่วนทางด้านของร้านค้า flash sale อันนี้ก็เป็นจี้เครื่องราง S นะครับผมสุ่มนะน่าจะเป็น 99% ได้ S ชิ้นเดียวนะครับผม300 บาทดูจากทรงแล้ว ส่วนทางด้านของแพ็กเกจตามหาของที่ขาดอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีแสงมาขายนะครับผมใครอยากได้ก็มาช็อปหากันได้นะครับผมสำหรับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ35 บาทสุ่มจี้ข้างล่าง และอื่นๆนะครับผมและอื่นๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามีแต่ของที่ <laughs> มีแต่ของที่ไม่ดีนะครับผม แล้วก็ costume อัญมณีเหมือนเดิมนะ ส่วนอัตราสุ่มนะครับ อัตราสุ่ม S พลังมืด 0.001% แล้วก็สมุด skill A บวกนะครับผม 1% เท่านั้นนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์ A บวกออกยากอยู่นะครับผม 1% เท่านั้นนะส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ครับสุ่ม S นะ 99% แล้วก็ A บวกนะครับผม 98% นะครับผมอันนี้มันเป็นร้านค้าลึกลับนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปแล้วนะครับผมมันมีมาขายแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมไอ้ร้านค้าลึกลับที่เป็น A บวกนะครับผมและในอีเวนต์ในครั้งนี้ผมก็จะมาตามหา dark ปืนหมัดเพชรแล้วก็หลุมดำย้าย dimension นะครับผมไปครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เปิดของดองก่อนเลย ไปครับ ทำไมผมค้าง หรือว่าเซิร์ฟมันหน่วง ทำไมช้าจัง ทำไมมันเปิดช้าจังอะครับ แปลกๆ โอ้เปิดจี้ข้างล่างยังหน่วงนะครับ นี่เพิ่งอัปเดตไปเองนะเนี่ย เมื่อวานนี้เกมเศรษฐีเขาก็ได้อัปเดตนะ ไม่รู้นะครับว่าอัปเดตอะไรนะ ปิดไปทั้งวันเลยนะครับผม พออัปเดตเสร็จเซิร์ฟกากอีกครับ โอ้โห กดอะไรไม่ได้เลยครับผม เมื่อวานนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ คือแบบมันกดเข้าไปเล่นไม่ได้เลยครับ ผมก็หัวเสียนะ ก็เลยไม่ได้เล่นเลยเกมนี้ อัปเดตอะไรก็ไม่บอกนะครับ แต่ว่าปิดไปทั้งวันเลยนะ งงเหมือนกัน แต่ก็ดีอยู่อย่างนึงนะครับ ที่เขายังแจ้งบอกให้เรานะครับผมว่าเซิร์ฟจะอัปเดตนะ นอกนั้นก็ไม่ได้แจ้งอะไรแล้วนะครับ มีจี้ข้างล่างในอีเวนต์มา2ชิ้นนะครับผม เป็น A หมดเลยนะ โอ้โห แล้วก็อันนี้จี้วันนะครับผมที่ล็อกอินได้รอบที่แล้ว ES หมวกกันน็อก โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้วใช่ไหม ขอเลื่อนดูแป๊บนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วครับ ตรงนี้สุ่มหมดแล้ว สุ่มไอเทม ขอเปิดตรงนี้ก่อนนะ ผมมีอยู่ 16,000 นะครับทุกคน 16,300 เพชรนะ ไม่รู้ว่าจะปิดไหมครับ 2 ชิ้นนะ เพราะว่า A บวกมันออกยากนะ บางคนปิดแค่ 4,000 ถือว่าดวงดีมากนะครับผม ในเรท A บวกออก 1% เนี่ย 1% นี่ออกยากมากนะครับ ขนาด 1.1 หรือ 2.1 เนี่ย ผมยังไม่ออกเลยนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาเฉย เฮ้ย เฮ้ย ดี ทำดี ไปต่อเลย ถือว่าแจ่มอยู่นะ อยู่ดีได้มาเฉยเลยครับทุกคน เฮ้ย เกมอวยวะเนี่ยวันนี้ ปึ๊บ เฮ้ย มันอาจจะออกแค่ในของขวัญก็ได้นะ เอ้า แล้วเป็นอะไรเนี่ย ค้างนะ โอ้โห เซิร์ฟยังหน่วงนะครับ สงสัยผู้เล่นเยอะนะครับผมในตอนนี้ เอา ค้างไปอีกแล้วนะครับ เอาต้องกดอีกทีนึงเหรอ ยังไงเนี่ย นั่น ค้างอีกแล้วนะครับ โอ้โห สุ่มตอนนี้นะครับ ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเซิร์ฟหน่วงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกอให้แล้วกันนะ กอเร่งๆนิดหน่อยนะครับ A มานะครับ โอ้โห กว่าจะสุ่มได้แต่ละที ทรหดอดทนมาก ไป เฮ้ย A บวกมา2ชิ้นแล้วทุกคน เฮ้ย สุ่มไป350เองนะ A บวกมา2ชิ้นแล้วว่ะผมว่า อีเวนต์นี้มันคืออีเวนต์ของ เฮ้ย อีเวนต์นี้มันคืออีเวนต์ของผม ทุกคน อีเวนต์นี้มันคืออีเวนต์ของผม เอ้ย A บวกมาเยอะแล้ว A บวกมา3ชิ้นแล้วนะครับ หรือว่า อีเวนต์นี้มันจะอวยผมกันนะ เอ้ย A มา A ก็ต้องการ A บวกก็ต้องการ เอามาให้หมดเลย การสุ่มในครั้งนี้ดูมีแววที่แบบว่านั่งยิ้มอยู่นะครับ ได้มา3ชิ้นแล้วนะ เราขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ขาดอีก15ชิ้นเลยนะไม่ใช่ดิขาดอีก13ชิ้นนะครับ A บวกนะเราต้องใช้ทั้งหมด16ชิ้นนะ เอ้ยมาอีกแล้วมา4ชิ้นแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า1,000 4ชิ้น เอาโหแล้วเซิร์ฟค้างรู้แล้วว่าของขวัญเต็มมาอีกไหมในเนี้ย1,000มา4ชิ้นนะเกินไป ทุกคน ผมต้องบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ผมน่าจะดวงดีนะ นี่ไม่ได้อวยนะครับผมดวงดี บางคนหมดเป็นหมื่น ผมไปดูมาอยู่ในหลายๆช่องนะบางคนหมดเป็นหมื่นบางคนหมด 7-8 พัน อีเวนต์นี้ผมน่าจะเจ็บตัวน้อยล่ะผมดูทรง พอสุ่มได้เยอะก็พูดใหญ่พอไม่ได้เลยนี่ก็หัวร้อนนะครับมันก็ต้องมีบ้าง ไม่หัวร้อน <laughs> ไม่หัวร้อนจี้นะครับหัวร้อนเซิร์ฟครับดูหมุนหมุนหมุนรัวๆนะ หมุนครับ หมุนแล้วหมุนอีก หัน โอ้โหกว่าจะมาแต่ละรอบไปครับ1,000ได้มา4ชิ้นแล้ว สุดยอดมาก ปึ๊บ เอ้มาอีกดีมาอีกดี แน่จริงมาอีกดี จึ๊บ เอ้ยังไม่มา โอ้โหกว่าจะสุ่มได้แต่ละทีทรหดอดทนมากครับ ไป เริ่มไวขึ้นมานิดนึง เริ่มไวขึ้นมานิดนึง ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้แหละมายาวๆโอ้โหไม่มาเลยแฮะ A บวก A มาแทนนะ ขอ A บวกหน่อย A บวก หรือว่ามันต้องเซิร์ฟหน่วงครับทุกคนเซิร์ฟหน่วงแล้วเราจะดวงดีเหรอเอ๊ะใช่ปะเนี่ย ถ้าเซิร์ฟหน่วงแล้วเราจะดวงดีใช่ไหม เซิร์ฟลื่นนี่ ดวงไม่ดีใช่ไหมเนี่ย ยังไม่มาเลยนะมาแต่ A นะครับทุกคน เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย มาแล้วเนี่ยแหละโอ้โหเป็น A มาแทนนะ หมุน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  เอ๊ะเฮ้ยแปลกๆละ สุ่มมาพันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับทุกคนเฮ้ย แปลกๆเอ้ย ไม่ใช่แหละ ย้ายไปที่เก็บก่อน ขอขาย A นะครับ ขาย A สัก3ชุดนะ ขาย4ขาย A อีกชุดนะครับ ไปครับ ไปต่อ ร้านค้า ที่เครื่องราง ขอเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ เผื่อมันจะมาอีกสักอันนะครับผม หมุน แล้วหมุนอีก หมุน โอ้โห ผมไม่น่ามาสุ่มตอนนี้เลย หมุน แล้วหมุนอีก กว่าจะเปิดได้แต่ละอัน หมุน โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมจะกอให้นะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆนะ โอ้โห มันก็เสียเวลาใช้เล่นอยู่เหมือนกันนะ เอาไงดีวะ เอ๊ะ แล้วตอนนี้เราดวงดีด้วยดิ ถ้าผมไปสุ่มตอนอื่นผมน่าจะเจ็บหนักแน่เลย ผมดูทรงแล้ว ขอ A บวกมาหน่อยได้ไหม ถ้า A บวกมาเนี่ย หน่วงก็ไม่เป็นไร ไปครับ ไปต่อ จึ๊บ เอ้ A มา เอ้ย เฮ้ย พันนี้ อึ๊บ โอ้โห หมด 1,000แล้วนะ 1,000แล้วยังไม่ได้ A บวกเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห แปลกๆ เอ้ 4 ชิ้นที่เราได้มานี่ฟุกใช่ไหม น่าจะฟุกนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลย ทุกคน เริ่มแห้ง โอ้โห พันแรกออก4 พันที่2ไม่ออกเลย <laughs> หลักการของเกมอะไรครับนี้ โอ้ย โอ้โห ไม่มาเลยนะครับ โอ้ย แย่จัง มาให้หน่อยจะได้ไหม โอ้โห ช่วงแรกยังยิ้มอยู่เลย ช่วงนี้เริ่มหน้าเสียแล้วนะ ไม่มาเลยครับ จะหมดไป 2,000 แล้วนะ 2,000 A บวกยังไม่มาสักชิ้นเลยนะครับทุกคน โอ้โห สปีดต้นดี สปีดปลายไม่เอาอะไรเลย ไม่มีมาจริงๆด้วย โอ้โห โอ้โห ดีแค่แรงแค่ช่วงต้นนะ ช่วงปลายไม่เอาอะไรเลย แถวปลายอะเนี่ย โอ้โห เกม เฮ้ย เริ่มลื่น เริ่มลื่น นี่แหละ เอ้ย ขอ A บวกมาหน่อย A บวกอะ A บวก เอ้ย โอ้โห ไม่มาเลยนะครับ โอ้โห ทุกคน ผ่านไป 2,000 แล้วนะครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ผ่านไป 2,000 แล้วนะครับ เอโบยังไม่มาสักชิ้นเลยครับ แต่ว่าพันแรกมันมาถึง4ชิ้นเลยนะ ทุกคนคิดว่าไงอะ ไอเกมเฮียเนี่ย แม่ง หลอกผู้เล่นชัดๆ มันหลอกผม มันหลอกผมไม่หา แล้วมันก็ไม่ให้ผมอีก ดูดิ เซิร์ฟก็หน่วง แม่งเอ๋ยเติมก็ต้องเยอะ ไม่ทำเติมให้มันดีๆหน่อยอะ โอ้ มาแล้ว อันนี้แหละ ถ้าไม่มานะ เห็นปะมันต้องมา เพิ่งจะมานะ มาอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ พันแรกมาอย่างดี 2,000 ต่อไปไม่มาเลย เกินไปอ่ะ มันเกินไป เริ่มลื่นแล้ว เริ่มลื่นขึ้นมานิดนึง จึ๊บ เอ้ย ช้าง ไม่เอาช้างอ่ะ เอาสมุดอ่ะ สมุด skill อ่ะ เฮ้ย ไม่เอาดาบ จึ๊บ เฮ้ย ขาดอีก 3 ชิ้นนะครับ ที่เราจะปิด ที่หนึ่งนะ จึ๊บ โอ้โห สุ่มอีก300ก็หมด สุ่มอีก300ก็หมดแล้วนะ แบบ อ้อ สุ่มอีก300ก็หมด 4,000 แล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ ไปต่อ โอ้โห ไม่มาในอีเวนต์ให้สักอันเลยเหรอ โห B ล้วน นี่แหละ เอ๊ะ เป็น S มาอีกแล้ว ไม่เอา S อะ อยากได้ A บวก 1% เท่านั้น นี่แหละ A บวกอีเวนต์ดิ เอา A บวกอีเวนต์มา โอ้โห หมดไป 4,000 แล้วนะครับ 4,000 แต่ไข่ต้อง3ชิ้น มันมาล่อชัดๆ มันมาล่อเรานะครับทุกคน โอเค ได้ไมค์คีนแล้วนะครับ ช่วงแรกอารมณ์ดี ช่วงต่อไปไฟเริ่มไหม้ครับ ไหม้หนังหัว <laughs> เฮ้ย ตอนแรกยังอารมณ์ดีอยู่เลยนะ 1,000 มา4ชิ้นนี่นั่งยิ้มแล้วนะครับ โอ้โห สุ่มอีก 2,000 หลังนี่นั่งเอ๋อเลยอะ คือแบบ <laughs> ไม่ออกเฉยเลยอะ งงมาก งงจัดๆ ขาดอีก2ชิ้นนะครับผม ที่จะปิด1จี้นะ โอเค จึ๊บ อี้ อึ๊บ โอ้โห อยากได้ A บวกอ่ะ A บวก ไม่ได้อะไรเลยครับ หมดไป 5,000 แล้วนะ 5,200 ได้แล้วนะครับ ขาดอีก2ชิ้นนะ A บวก จึ๊บ โอเค ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จึ๊บ เอ้ย ฮึบ โอ้โห S มาแทน ขอเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เริ่มลื่นขึ้นมานิดนึง เริ่มลื่นขึ้นมานิดนึง ลื่นแล้วก็เอาของมาด้วย ขอ A บวกหน่อยครับ เอ้ย สุ่มไปสุ่มมาหัวเริ่มไหม้ <laughs> ตอนแรกอารมณ์ดีๆ สุ่มไปสุ่มมาหัวไหม้นะครับ นี่แหละ โอ้โห ไม่ใช่อีก จึ๊บ อื้อหือ จึ๊บ เอ้ย เอสอีก ไม่ใช่อีกแฮะ อย่างอีก นี่แหละ เอ้ย ขาดชิ้นสุดท้ายนะครับ อึ๊บ โอ้โห A บวก โอ้โห A มา ติดติดติด นี่แหละ โอ้โห เกือกม้า นี่แหละ โอ้โห หมดไป 6,000 แล้วนะครับ ไป จะไปจบที่ไหนกัน ไปดูกัน หมดไป 6,000 แล้วนะทุกคน 6,000 แล้วอ่ะ ไป โอ้โห ยังไม่ใช่อีก นี่ขนาดดวงดีได้ A บวกมา4ชิ้นในพันแรก ยังหมด 6,000 อีกเหรอ เหลือเชื่อนะ ผมเหลือเชื่อมาก โอ้โห ไม่ไหวนะ โอ้โห เซิร์ฟมันหน่วงอะ ผมหาแค่ชิ้นเดียวก่อนแล้วกันนะ เซิร์ฟมันหน่วงอะเดี๋ยว น่าจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อีกชิ้นหนึ่ง ไม่ไหวอะ ดูหมุนหมุนรัวๆเลยตอนนี้ สุ่มไปไม่ไหวนะครับ มันเสียเวลานะ เดี๋ยวเซิร์ฟลื่นแล้วเดี๋ยวผมแอบมาสุ่มอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ มันหมุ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 นนะ ที่มันหน่วงเพราะว่าผมสุ่มตอนประมาณ 2 ทุ่มนะ แต่ก่อนที่จะไป ตัดคลิปอะไรเนี่ย เอามาชิ้นก่อนได้ไหม เอบวกเอามาชิ้นก่อนได้ไหม อ่ะ นั่นหมุนดู โอ้โห หมุน ผิดไป เอามาชิ้นหนึ่งก่อน ชิ้นเดียว เกม นี่แหละ โอ้โห เอสอีก แม่ โอ้โห ยังไม่มาอีกเหรอ ถามจริง เฮ้ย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  เฮ้ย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  จะ 7,000 แล้วนะ เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวผมขอ แลกก่อนแล้วกัน ขาดชิ้นเดียวนะ ขาดชิ้นเดียวนะครับ ไปต่อ โอเค โห เปิดอีกทีนี่หมด 7,000 แล้วนะครับ โอเค หมดไปเรียบร้อยนะครับผม 7,000 เฮ้ย แล้วไอ้4ชิ้นที่มันมาตอนแรกมันคืออะไรวะ เอ๊ะ แปลกๆ เอ๊ะ แปลกๆ <laughs> แค่สงสัย ผมสงสัยมากเลยครับ โอ้โห 2,000 หลังมันไม่ออกมาเลย งงมาก แต่ตอนเนี้ยเอามาก่อนอีกชิ้นนึงอะ จึ๊บ เอ้ย ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห มาแต่ A เอา A บวกมาหน่อย A บวก โห ได้แต่ A นะครับ อ่ะ เราจะเข้าพันที่8แล้วนะ ทุกคน เราจะเข้าพันที่8แล้วนะครับ ตามหา A บวกแค่ชิ้นเดียวนะครับผม มันไม่มาให้นะครับ ดูครับ ทุกคน มาแล้ว โอ้โห กว่าจะมานะครับผม เชี่ย หมด 8,000 เลย ทุกคนหมด 8,000 เลยเหรอ เฮ้ย ผมเอาชิ้นนี้แหละ ดาร์กปืนหมัดเพชรเนี่ยได้ใช้แน่นอน แลกมาเลย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ แล้วกล่องนี้แลกได้ 5 กล่องนะ ไปครับ ดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ชิ้นแรก โอ้รองเท้าบับเบิ้ล รองเท้าบับเบิ้ล ชิ้นที่2นะครับ จึ๊บ โอ้โห อุปกรณ์เขียนแบบ เขาไม่ใช้กันแล้วอันนี้ ชิ้นที่3 โอ้โห อันเดิมเลย มาชิ้นนี่ แกนแม่เหล็กเลือดไหล โอ้โห triple เคียวไปแล้ว กินไหม เข็มเจาะฟอง ก็ถือว่าถูๆได้ไถอยู่นะ ถ้าใครแลกเวอร์ชัน Dark ที่กลับมาเนี่ย มันจะไม่ได้ของพวกนี้นะครับ มันต้องแลกเป็นเวอร์ชัน Dark ที่มาใหม่เท่านั้นนะ ถึงจะได้ของพวกนี้ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน จริงๆผมจะสุ่มต่อก็ได้นะครับผม แต่ว่าคลิปมันจะยาวนะ เพราะว่ามันหน่วงนะครับผม เซิร์ฟตอนนี้จากที่จะปิดน้อยๆนะครับผม สุดท้ายแล้วลากไป 8,000 เหมือนเดิมเลยนะ โอ้โห หัวปวดแหละเกม ขนาดสุ่มได้ A บวกในพันแรกได้มาตั้ง4อันแล้วนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับทุกคน ใครที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังตามหาผมก็ขอให้ปิดน้อยๆนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย